สามสี่ตัวห้าตัวหกตัว หกตัวนี่สี่ กำลังกินเลยห้า ห้าตัวใหญ่
ไม่ตัวนี้ไม่ต้องทอด
และลำดับนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ร่วม
สมุทรปราการ ดินแดนปลายทางของแม่น้ำเจ้าพระยา แหล่งความอุดมสมบูรณ์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตและวัฒนธรรมมายาวนาน เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ภูมิทัศน์สวยงาม และวิถีชีวิตท้องถิ่นที่โดดเด่น พื้นแผ่นดินแห่งนี้สะท้อนภูมิปัญญา ความผูกพัน และความภูมิใจของผู้คน ที่พร้อมร่วมกันรักษาเอกลักษณ์และของดีสมุทรปราการ ให้คงอยู่คู่บ้านคู่เมืองอย่างงดงามและยั่งยืน สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ คือของดีที่สะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ที่บอกเล่าที่มา และภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านคุณภาพ
ใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น สว่าง ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่
จี ไอ สมุทรปราการ ตามโครงการขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัดในทุกมิติ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการตลาด จังหวัดสมุทรปราการ สาม กิจกรรมสาธิตการปรุงอาหารเมนูใหม่จากวัตถุดิบที่เป็นสินค้า จี ไอ จังหวัดสมุทรปราการ สี่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งภายในงานของเราเลยค่ะ
ต้องลอง
ยินดีด้วยนะคะ อย่างยิ่งนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนอกจากนี้แล้ว แม่นิดของเราประกวดแข่งขันทั้งสองรายการเลยค่ะ การสืบสานต่อเนื่องแล้วใช้สูตรเดียวกันไม่ได้มีการปรับสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ จึงได้รับรางวัลนี้จากท่านคณะกรรมการของเรา ได้อย่างสวยงามแล้วก็ในเรื่องของการรับประทานนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมจากรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ เขามีสตอรี่ต่างๆนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่
ประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ ก็เรียนว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการดำเนินงานจากความร่วมมือ ของสามหน่วยงานนะคะการพัฒนาสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน รวมทั้งในเรื่องของการที่จะส่งเสริมกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนในเรื่องของการเนี่ยได้ได้มีนโยบายตรงนี้ขึ้นมานะคะ ต้องเรียนว่าจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยเป็น เมืองที่มีศักยภาพ
ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
และได้เปิดอย่างเป็นทางการของเรามือให้กับด้านบนเวทีครับ
ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ เราเนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้างานนะคะ ด้วยความเหมาะสมไม่สามารถที่จะนับอลังการหรือว่าการทำแบบ เรียบร้อยไหมคะ
ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านและผู้เข้าประกวดในทุกรายการครับ
เรียบร้อยค่ะ แต่ที่ขอบคุณที่สุดคือทั้งสองท่านที่นอนเลยนะ ง่ายเลย เขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ
เอาไว้เปิดไว้ละ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนไม่ประกาศชื่อถ้าไม่อยู่ในงาน เราจะโทรกลับไปทันทีนะคะพอโทรกลับไปหาท่านแล้วเพื่อบางคนอาจจะมีนะคะ อาจจะต้องทำภารกิจหลายอย่างเลย เวลาคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเลย เราจะเก็บสิทธิ์ของคุณไว้ให้ โอกาสของคุณไว้ให้ สมมติเกียรติค่ะคุณสมเกียรตินะคะเป็นผู้โชคดีโอ้โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมไปได้ไหมได้ ค่ะ
เดี๋ยว ยังถ่ายไม่เสร็จเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนันทิพย์ศรีสมวงศ์พนักงานจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็วันนี้เป็นการจัดกิจกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ต้องเรียนว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ โดยเราได้รับจัดสรรงบประมาณจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะ จึงได้มีกิจกรรมในวันนี้ ต้องเรียนว่ากิจกรรมในวันนี้จัดขึ้น ห้า วันนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้า Market Village สุวรรณภูมินะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยเรามีการจำหน่ายสินค้าจาก อันนี้ต้องเน้นเลยนะคะว่าเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งทุกท่านน่าจะรู้จักถ้าพูดถึงปลาสลิดบางบ่อนะคะเป็น จี ไอ ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสินค้าชูโรงในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากในเรื่องของสินค้า จี ไอ แล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าจากผู้ประกอบการ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี รวมทั้งวิสาหกิจต่างๆนะคะ ได้เข้ามาร่วมในการจำหน่ายในครั้งนี้ ซึ่งมากกว่า สี่สิบ ร้านค้านะคะ แล้วก็เรียนเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชิมชมช็อปในงานนะคะ ท่านสามารถที่จะใช้จ่ายเงินโครงผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องเชิญชวนนะคะ แล้วก็กิจกรรมไฮไลท์ของเราเนี่ย นอกจากจะมีผู้ประกอบการร้านค้าที่มาร่วมจำหน่ายนะ ก็ยังมีในเรื่องของการสาธิตการทำเมนูอาหารจากสินค้า จี ไอ ของเราจากเชฟชื่อดังนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตให้ท่านได้ชื่นชมเพื่อการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เรื่องของการจับ มีเรามีรางวัลสำหรับผู้โชคดีด้วยนะคะ ที่มาร่วมชมในงานนี้นะคะ ก็คงต้องเชิญชวนนะคะ ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกันในเรื่องของ ได้มาสร้างการรับรู้นะคะ ในเรื่องของสินค้า จี ไอ ของสมุทรปราการของเรานะคะ รวมทั้งได้ เลือกซื้อสินค้าโดยตรงจากผู้ประกอบการนะคะ ก็ ต้องฝากทุกท่านไว้นะคะ ให้มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการเราด้วยนะคะ วันที่จัดงานนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ